สวัสดีค่ะ เจนันกลับมาแล้วนะคะ พบปะเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมเรามีนัดพบกันทุกวันเสาร์ตอน 6 โมงเช้านะคะ เพื่อนๆกับช่องสบายสบายสไตล์เจนันนะคะ กับสาระดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เจนันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แต่สำหรับเพื่อนใหม่นะคะที่เพิ่งผ่านเข้ามานะคะ ก็รอเจนันหน่อยนะคะ 3-4 วันเจนันจะกลับไปหาทุกคนทุกบ้านนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่มานะคะ เจนันจะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนันก็จะมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วที่เจนันพูดทิ้งท้ายไว้ว่าฤดูหนาวหรืออากาศหนาวเนี่ยอากาศเย็นเนี่ยมันจะมี 6 โรคที่เข้ามาอยู่ในฤดูหนาวนะคะ ก็คือโรคที่ 1 ไข้หวัดนะคะ โรคที่ 2 ไข้หวัดใหญ่ โรคที่ 3 ไข้ออกหัดนะคะโรคที่ 4 อีสุกอีใสนะคะ โรคที่ 5 ปอดบวมนะคะ แล้วก็โรคที่ 6 โรคท้องร่วงนะคะ เจนันจะมาแยกย่อย อย่างวันนี้เจนันจะยกตัวอย่างมา 2 โรคก่อนนะคะเพื่อนๆ คือไข้หวัดธรรมดากับไข้หวัดใหญ่ มาแยกย่อยกันก่อนนะคะ ว่าไข้หวัดธรรมดา เป็นยังไงนะคะ ไข้หวัดธรรมดาคือเราไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนะคะ ทุกคนเป็นกันได้หมดนะคะ เพราะว่าไข้หวัดใหญ่ตัวนี้ไอ้ไข้หวัดธรรมดาตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ จะมีอาการเบื้องต้นเนี่ยคือปวดเมื่อยนะคะ ครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ ปวดหัวแล้วก็อาการตัวจะร้อนนะคะ แล้วก็อยากนอนมากเพลียพักผ่อน อยากพักผ่อนนะคะ อาการหวัดตัวเนี้ยเป็นไข้หวัดธรรมดาตัวเนี้ยซึ่งเราทานยานะคะ ยาชุดหรือว่ายาที่เราไปจ่ายตามร้านขายยามาเนี่ย 2-3 วันนะคะ อาการไข้ก็จะลดโดยที่เราไม่ต้องไปหาหมอนะคะ แต่นะคะ ถ้า 2-3 วันยังไม่หายนะคะ ให้เพื่อนๆรีบไปหาหมอนะคะ อย่านิ่งนอนใจนะคะ เพราะว่าเชื้อโรคสมัยเนี้ยมันรุนแรงมากขึ้นนะคะ วิธีการดูแลคนที่ป่วยเป็น โรคไข้หวัดธรรมดานะคะ ก็คือให้ทานผักผลไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆ ทานเกลือแร่เยอะๆนะคะ แล้วก็นะคะ เช็ดตัวทุก1ชั่วโมงนะคะ ย้ำนะคะ เช็ดตัวทุก1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นอนพักผ่อนให้มากๆนะคะ รับรองได้เลยค่ะ 2-3 วันไข้ลดลงแน่นอนนะคะ เพื่อนๆไข้ต่อไปนะคะ ไข้ที่2ก็คือไอ้เจ้าไข้หวัดใหญ่ อันนี้แหละค่ะสำคัญเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวที่2เนี่ยเรียกว่าไข้หวัดใหญ่นะคะ มันสำคัญยังไงใช่ไหมคะ ก็คือไข้หวัดใหญ่เนี่ย มันจะรุนแรงกว่าไข้หวัดเล็ก อาการเบื้องต้นจะเป็นเหมือนกันทุกอย่างคือปวดหัว ตัวร้อน ไอ จาม น้ำมูกไหลนะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ แต่นะคะ 2-3 วันเรากินยาไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ไข้หวัดใหญ่อาการไข้เราจะไม่ลดนะคะ มีแต่จะรุนแรงมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราทานยาไปแล้ว 2-3 วันนะคะ เราไข้ไม่ลดลงเลย ให้เรารีบไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าไข้หวัดใหญ่อันตรายถึงชีวิตนะคะ ถ้าเราไปหาหมอแล้วนะคะ หาหมอทันก็ดีนะคะ ก็คือเราจะไม่มีโรคแทรกซ้อน แต่ถ้าเราทิ้งหรือนิ่งนอนใจนะคะ โรคแทรกซ้อนกลับมาเนี่ย อันตรายมากนะคะ เพื่อนๆ อย่าไปซื้อยาทานเองโดยที่เรายังไม่แน่ใจว่าเราเป็นอะไรนะคะ เพื่อนๆ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือยาเจ๊นันจะแนะนำว่าอย่าไปซื้อยาชุดกินนะคะ ยาชุดก็คือยาที่ไม่มีอย.ที่เขาแพ็คมาในแถบถุงสีใสๆอ่ะ อันนั้นอ่ะมันจะมีสเตียรอยด์เขาเรียกสารสเตียรอยด์นะคะ เพื่อนๆ ถ้าทานไปมากๆอ่ะ มันจะทำให้ตัวเราบวม กระดูกเราจะผุง่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นโรคกระดูกพรุนง่ายนะคะ ถ้าเราจะทานยาหรือซื้อยาไปที่เขามีเภสัชกรนะคะ จ่ายให้เรานะคะ แล้วก็เราก็ไปซื้อทานนะคะ ถ้า 3 วันแล้วไข้ไม่ลดรีบไปหาหมออย่างไวนะคะ 1 ทานผักผลไม้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ เช็ดตัวทุก1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ทานน้ำเยอะๆ ทานเกลือแร่เยอะๆ ถ้า 3 วันไข้ไม่ลดรีบไปหาหมอนะคะ เพื่อนๆ เจนันเป็นห่วงทุกคนนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ ถ้าอยากได้ต้องดูแลตัวเองนะคะ ณ วันนี้ถ้าท่านยังไม่ป่วย ท่านรีบกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง เดี๋ยวคลิปต่อไปเจนันเอาโรคที่3กับโรคที่4มาแนะนำนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า